สวัสดีครับผมน้องแรมโบ้เล็กครับ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการแข่งขันศึกวันแชมเปี้ยนชิพวันนี้เออวันลุมพินีวันนี้ครับ
ก็ตื่นเต้นมากครับ ก็ดีใจด้วยครับที่ทำได้แล้วครับ
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ก็ยี่สิบครับ
ยี่สิบปีเนาะโอ้เพิ่งแบบนี้เลยแล้วรุ่นพี่นี่ผู้ชกเรียกว่าประสบการณ์สูงกว่าเนาะ
ครับผม
อืมแต่ว่าวันนี้มาไฟท์ทำได้ดีแล้วแผนวันนี้นี่ที่เน้นเตะขา
ก็เตรียมมาครับก็ฝึกซ้อมมา
อืม แล้วหมัดตอนที่โดนต่อยน็อกนี่มั่นใจเลยไหมว่าพี่เขาไม่น่าจะไม่น่าจะลุก
ก็มัน มั่นใจครับ เพราะว่าโดนแบบถึงสันหมัดเลยครับ
โอ้โห
ดังกักเลยครับ
แล้วมันเพิ่งเปิดยกเลยนะเพิ่งสิบวิเอง
ครับผม
โหตกใจไหมตอนนั้น
ก็ตกใจครับ แล้วก็ดีใจ
โอเคครับผมก็อยากเจอใครไฟต์ต่อไปไหมใน
ก็
ศึกนี้
ยังเลยครับ ก็ประกบก็เจอได้หมดครับ
โอเคครับผม มีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆไหมครับผมสำหรับการแข่งขัน
ก็ฝากติดตามผลงานของผมครับ ผมก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดแล้วก็ทุกไฟต์ด้วยครับ
ผมงานดีใจกับโบนัสด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้ครั้งหน้าครับเจอคู่ชกที่สนุกสนานแบบนี้อีกต่อไปครับ
ครับ ครับ
ครับ
อันเนี้ยเขาลงคลิปเต็มไงของพี่ติ๊กอะ